ครับ
ปีเตอร์แพนพูดเธอไปไหน
เอ่อ
มึงมาทวงผัวที่เหรอเนี่ย
อ๋อเหรอ
ติดภารกิจนิดหน่อยครับ จริง ๆ ผมก็ชวนเขามาแล้ว แต่ว่าเขาติดภารกิจจริง ๆ ก็เลยแบบว่าทำได้แค่แอบคิดถึงนะตอนนี้
ว้า
ก็หมายถึงว่าทุกคนทุกคนคิดถึง
ว
ไม่รู้เขาทำงานอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไว้หลังไมค์
สีหน้าเราดูว่าวอนเขามากเลยนะ
ได้ อ่ามันไม่ไม่ค่อยไม่ได้เจอนานแล้วก็คิดถึงนิดนึงคิดถึง
เดี๋ยวเราจะได้ดู
คิด
อี พี แรกวันไหนคะ
จริง ๆ พูดได้ไหม
พูดได้
ได้
พูดได้ไหม
เลยเพราะพี่อาบอกแล้ว
สิ
เราจริง ๆ เราแอบดูไปแล้ว เพราะว่าเราต้องทำ reaction มาให้ทุกคน อ๋อ แต่ว่าถ้าอยากจะมาดูพร้อมกันกับพวกเรานะฮะ เอาตัดใหม่นะ ตัดใหม่ดู
เอา
อี พี แรกได้เมื่อไหร่ ไลฟ์แล้วเหรอ
เขาไลฟ์
อ่า
ถ้าต้องการจะมาดูกับพวกเราพร้อมกัน พร้อมกับกิจกรรมสุด Exclusive เจอกับนักแสดงทุกคนนะฮะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับผมซึ่งสามารถกดบัตรได้แล้วทาง
ใช่ครับ
Ticket Melon นะครับผมกับงาน Reset First Premiere นั่นเองนะครับผม
อืม
อ่ะไม่งั้นแต่ละคนดูแล้ว react แล้ว เป็นยังไงบ้างเห็นเราในอ่ะเริ่มจาก
เป็นไงคนนี้บอกเลย
อ่าของผมก็เอาจริงๆก็ อ่ารู้สึกแปลกใจนิดนึงเนาะเพราะว่าเราก็ก่อนหน้านี้เราเล่นอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักใสๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาใน part นี้เนี่ยก็คือแบบเรียกได้ว่าพลิกบทบาทค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็พอเราได้ react เนาะได้ดูตัวเองเป็นครั้งแรกเลยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันใช่เราเหรอเนี่ยแบบดูแบบแปลกแปลกตาแปลกหูแปลกตามากๆเลย
อ่า
แล้วของบอมเป็นไงใน character ก่อน
อ่าของผมเนี่ยรับบทเป็นทิวทิศครับผมทิวทิศเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับนี่เลยครับคุณพระเอกของผมนะครับผมคุณธาดาเพราะว่าเราเนี่ยเล่นเป็นพี่น้องกัน
น้องรัก
ใช่แต่ว่าพี่น้องไม่แท้แล้วเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าอ่าเราครอบครัวเราเนี่ยแต่งไปอยู่ในครอบครัวของเขาใช่ไหม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราก็อยากจะแบบเป็น friend กับคุณน่ะเพราะว่าคุณแบบดูเท่เนาะดูแบบรวยเป็นที่หมายปองด้วยแต่ว่า
อ่า
อ่าเขาก็มี part ที่แบบ มีอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เป็นจุดที่แตกหัก อ่าแล้วก็แบบพยายามที่จะ เอ่อฮุบทุกๆอย่างที่เขามีมาเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็ถือว่าแบบร้ายสุดๆครับเรื่องนี้
อ่ะแล้วบอมมาดูแล้ว react เป็นยังไงบ้าง อี พี หนึ่งเราที่เราดูแล้วรู้สึกอู้แอะเออ
อุ้ยเอาจริงๆมีอะไรให้ว้าวเยอะมากเลยเนาะเพราะว่าพวกเรานักแสดงอ่ะที่ดูครั้งแรกคือเราไม่รู้ว่าเขาจะตัดมาในลักษณะนี้หรือว่าใส่
เยอะ
sound ใส่เอฟเฟกต์หรือใส่กราฟิกอะไรมาแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่ง
คืออืม
อ่ะคุณคุณว่าไงอ่ะ
คือผมรู้สึกว่า แอบ spoil นิดนึง คือผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ย เขามีความเป็นไฮบริด
อ่า
ระหว่างหนัง ละครแล้วก็ซีรีส์ออกมาเป็นเหมือนแบบ tele series tele-movie อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นด้วยเทคนิคการตัดต่อการกำกับ
อื ม
แล้วก็การเล่าเรื่องบอกเลยว่าด้วยประการทั้งปวงอ่ะพลาดไม่ได้นะฮะรวมถึงตัววัตถุดิบที่ค่อนข้างดีมากๆ จากคุณคริสโตเซตนะฮะนิยายเรื่องซีอ่า Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนี่แหละครับผม อ่ามาใน part ของน้องดีกว่าว่าได้ดูตัวเองครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
อันแนะนำตัวก่อนเอ็นเจก่อน
สวัสดีครับ เอ็น เจ ดั่งฟั่นครับรับบทเป็นแซมครับผม ใช่ ก็ที่ดูตัวเองก็รู้สึกว่าแปลกตาอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมเลย แล้วก็เขินนิดนึงครับ ใช่แล้วก็ ได้ได้พอเขาตัดออกมาเราได้เห็นว่าแบบเรื่องมันเป็นยังไงเนาะก็รู้สึกว่ามันดีครับ มันดีมากๆเลย อยากให้ทุกคนไปติดตาม ใช่ พร้อมกันเลยครับ ใช่ครับ
โอ้ใน part การแสดงเหรอฮะ อ่าผมเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าให้คนดูแฟนคลับไป ให้คะแนนน้องดีกว่า แต่ในด้านของความความตั้งใจนะฮะผมให้น้องเกินร้อยเลย เพราะทุกครั้งที่น้องมีเวลาว่างเขาเขาก็จะทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งจะพูดคุยกับพวกเราในด้านของการแสดงอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่าเออ น้องๆสมัยเนี้ยเขามีความสนใจในด้านการแสดงหรือการที่จะเป็นศิลปินเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็อวยพรให้น้องนะฮะ ถ้ามีความรักตรงนี้นะฮะ ก็อยากให้พัฒนาตัวเองต่อไปนะฮะ แล้วก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่ เอ็น เจ นะ มีอินดี้ด้วย แล้วก็มีอีกหลายๆคนในเรื่องนี้ที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็นหน้าใหม่อ่าแต่ว่าความตั้งใจนี้เต็มร้อยครับ
อ่าเอ็นเจนะคะให้คะแนนตัวเอง
อ่าให้คะแนนตัวเอง
ให้คะแนนตัวเอง อี พี หนึ่งใช่ไหมครับ ผมให้สิบเรื่องความร้ายแล้วกันครับ
อ่ะ แล้วอีกเก้าสิบอ่ะ
ฮะ
อีกเก้าสิบอ่ะ
อีกเก้าสิบเอา
อ้าว
อันนี้คือเต็มร้อยเหรอครับ
เต็มร้อย
อ๋อเต็มร้อย เอาก็ให้ร้อยเลยครับผม ใช่ เรื่องความร้ายครับ
อ่าโอเค
ผมอยากให้ทุกคนไปดูครับใช่
โอเค เออ
ร่วมงานกับพี่ๆก็เป็นไงบ้างเขาดูแลเราดีไหมหลังกอง
โอ้ดีมากเลยครับ พี่แพนก็ให้คำปรึกษาครับผม ใช่ แล้วก็ทุกคนก็ให้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ไม่กีดกันผมครับ เป็น เพราะว่าผมเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยเรื่องแรกเลย ทุกคนก็ ต้อนรับยินดีแล้วก็อบอุ่นกับผมมากๆเลยครับ
ครับผม
อ่าแล้วกับคู่ของเรากัน
ครับ โอ้ ก็เอาสำหรับตัวผมก่อนแล้วกันสำหรับตัวผมผมรู้สึกว่า ดูแล้วเหมือนไม่ได้ดูตัวเองอยู่ ได้ไม่ค่อยเห็นปีเตอร์แพนสักเท่าไหร่ เห็นแต่คุณธาดา แบบว่า เฮ้ย ถ้าผมแบบไม่ได้เป็นนักแสดงอยู่ตอนนี้นะ อยากจะสมัครมาเป็น เอฟ ซี คุณธาดา ด้อมไล่ขิง
อื
เอาจริงๆคือต้องต้องให้เครดิตทางเครดิตทางครูเอทางบอดแคสต์แล้วก็ทางไอชีอีด้วยที่ทำให้คุณธาดาออกมาเท่และ
ม
cool ขนาดนี้ ขนาดไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องให้ทุกคนไปติดตามดู แล้วก็อยากให้แฟนๆอ่านิยายเป็นคนตัดสินด้วยว่าประมาณนี้พอหรือเปล่า แต่ด้วยความตั้งใจของเราเนี่ย เราทำมันบ้างเต็มเต็มที่นะครับผมแล้วก็ อ่าทำมันบ้านหนักมากๆ แล้วก็ทุกครั้งที่ไปถึงกองเนี่ยก็ ทำสมาธิ <laughs> ตั้งแต่เริ่มเดินก้าวถึง
จริง
อ่าก้าวเข้าถึงกองเลยครับผมอ่าแล้วก็ใน part ของ อ่าตัวอามินเนาะ ผม แค่ได้ดูใน อี พี แรกอ่ะก็รู้สึกแล้วว่าแบบ น่ารักอ่ะ มี something ระหว่างสองคนนี้เขามีความเอาอย่างนี้คือเขาเป็นมีความน่ารัก ที่เหมือนผู้ใหญ่ อยากจะจีบกันอ่ะแต่ว่ามีมาด มีมีมีความ keep look ของตัวเองผมว่าตรงนั้นอ่ะมันยิ่งทำให้คนดูรู้สึกฟินในฐานะนักแสดงเองด้วยดูก็รู้สึกว่าเขินแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนติดตามทุกความสุขทุก หยาดเหงื่อแล้วก็ทุกความตั้งใจที่เราลงไปเนี่ยได้ถูกส่งผ่านซีรีส์ไปแล้วอยากให้ทุกคนไป enjoy แล้วก็ไปฟินตามแล้วกันครับผม
ชวนแฟนๆไป
อ่า โอเค เดี๋ยวผม พูดถึงวันแล้วกันพูดถึงวันแล้วเดี๋ยวพี่บอมฝากฝากถึงความฟินนะ
อ่าโอเคโอเค
อ่าแล้วก็ฝากซีรีส์ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับผม เอาล่ะ สำหรับซีรีส์เรื่อง Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับเราจะมี First Premiere นะครับผมที่ Major รัชโยธินวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แล้วนะครับสามารถซื้อบัตรได้ทาง Ticket Melon นะครับผม ก็ ฝากด้วยนะฮะ
ครับผมก็รับรองนะครับความฟินของคู่คุณธาดาแล้วก็อามินนะครับผมแต่นอกเหนือจาก part โรแมนติกเนี่ยจริงๆเรื่องนี้นี่คือแบบก็มีอีกหลายๆมุมอีกหลายๆด้านเลยที่แบบอยากให้ทุกคนได้ติดตามเพราะว่ามันครบรสจริงๆเนาะแล้วก็อ่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นนิยายที่แบบดังแบบดังมากๆด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับผม
ครับผมก็ถ้าใครอยากจะมาดู อี พี หนึ่งร่วมกันวันแรกนะฮะก็ฝากด้วยนะครับผมอ่าสำหรับซีรีส์เรื่อง
อ่า
Reset นะครับผมขอฝากทุกคนด้วยนะครับทางช่องสามและก็แอปไอชีครับผม
ครับผมเจอกันเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ